ในคู่สุดท้ายประจำวันนี้แล้วครับประจำปีนี้ด้วยครับในสนามนี้ครับ ก็ถ้าจบคู่นี้แล้วเจอกันใหม่อีกทีก็ปีหน้าเลยครับอาจจะฟังดูนานครับแต่ว่าก็อีกประมาณสองอาทิตย์ครับ ยังไงไปเที่ยวปีใหม่ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยครับจะได้กลับมา อย่างสมประกอบครับ <laughs> เอส ซี Power ในชุดสีน้ำเงินเข้มครับวันนี้ลงสนามเจอกับเพื่อนตั๊กเพื่อนตั๊กนี่ต้องบอกว่า ผลงานต้องบอกว่าโอ้โห ยังไม่ดีขึ้นครับเพื่อนตั๊กยังไม่ชนะใครเลยครับ วันนี้มาเจอกับ เอส ซี Power โอ้โหวันนี้ก็ มากันถือว่าโอ้โหชุดใหญ่เลยครับทางด้าน เอส ซี Power ครับตัวหลักๆกันอยู่กันถือว่าค่อนข้างครบกับเกมที่แล้วเก็บไปเจอกับทางด้าน กิจอนันต์เลโป้ติยอกิจครับจ่าฝูงแล้วพวกเขานี่เกือบจะชนะด้วยครับช่วงท้ายเกมมาโดนสองประตูครับโอ้กลับมาแพ้หน้าตาเฉยเลยครับเสมอนี่ถือว่า เป็นผลงานที่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นเลยครับแต่ว่าพวกเขาโดนสองประตูครับกลับมาแพ้ห้าประตูต่อสี่ครับเกมที่แล้ว โอ้น่าเสียดายครับสำหรับ เอส ซี Power เกมที่แล้วเกือบจะหยุดสถิติชนะรวดของทางด้านกิจอนันต์ได้ครับแต่ว่าก็พ่ายไปครับแบบน่าเสียดายเกมนี้มาเจอกับเพื่อนตั๊กอันดับ ต่ำกว่าครับสำหรับเพื่อนตั๊กครับ เกียรติจะลุยลูกนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสองยังเป็นเพื่อนตั๊กครับ เปิดฉลับมาแล้วจังหวะนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ
หนักหนักนี่ไม่ใช่บอลนะไม่ใช่บอลเข้าไปนะ
ลุยมาทางซ้ายแล้วเปิดไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้แม่ต้องสกัดทิ้งครับพี่บี
เอาคนนะพี่เอาคนตัว
ยังเป็นของทางด้าน เอส ซี Power ครับ จีนเปิดฉลับ โอ้โหเลยยิงตรงนี้เอ้าฉลับเข้าทางครับเพื่อนตั๊กยิงโอ้โหยังติดครับพี่บีแม่ ยังมาบล็อกได้ดีครับจังหวะสุดท้าย เป็นบอลทุ่มในด้านซ้ายครับของเพื่อนตั๊กครับ ตั๊กย้อนมาลูกนี้เอ้ายังได้ครับตรงกลางพลิกหาช่องอยู่โดนแย่ทิ้งเกียรติอาแล้วติดเครื่องครับดูครับเกียรติจอมลุยเลยครับเกียรติ ยิงได้โอ้โหเรียบร้อยครับเอาจนได้ครับผู้รักษาประตูจำเป็นของทางด้านเพื่อนตั๊กครับเสร็จเลยครับโอ้โหยิงลูกนี้ เด็ดขาดจริงๆครับเกียรติครับโอ้โหมีโอกาสแล้วไม่พลาดเลยครับ ช่วงหลังๆไอ้เกียรติฟอร์ม drop ลงไปครับเรื่องการทำประตูครับส่วนเรื่องการลุยนี่ยังไม่ต้องห่วงครับการลุยมันทุกเกมครับ แต่การยิงประตูเนี่ยถือว่า แหมหลังๆเนี่ยยิงไม่ค่อยได้ครับฟอร์มฝืดไปเกมนี้มีโอกาสครั้งแรกแล้วทำได้เลยครับถือว่าค่อนข้างคมทีเดียวครับ ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับ เอส ซี Power ครับวันนี้นำเร็วทีเดียวครับ ตัด สั้นๆไอ้บี เปลี่ยนจังหวะมาทางขวาครับ อ้าวให้ลูกนี้ติดบล็อกแล้วได้ทุ่มครับ เกียรติจังหวะจะหลงไม่ผ่านครับยังได้ครับมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วบี เปลี่ยนออกมาทางซ้ายเอก จัด ให้ตัดกลับมาตรงกลางยังได้ครับดูครับจัด ขวาครับ เต็มจะลุยไปลูกนี้ดูครับฉลับรถได้เป็นลูกทุ่มของทางเพื่อนตักครับ พุ่งไกลขึ้นมาตรงกลางครับเพื่อนตัก ปั๊มกันยังได้ครับเพื่อนตักลุยเองเลยครับตอนนี้เอาไม่อยู่ครับคนเดียว อุ้ยเน่งเน่งเอ้าโอ้โห ไม่ได้ครับเพื่อนตักลูกนี้จิ้มที่บอลครับโอ้โห ทางด้านบีครับจิ้มที่บอลแล้วดูครับผู้ตัดสินมาเตือนครับว่าการเข้าบอลแบบนี้ต้องระวังครับ เพราะว่าถ้าจิ้มผิดเหลี่ยมขึ้นมานี่โอ้โหเสียฟาวแน่ครับ เป็นบอลทุ่มครับเพื่อนตักเอายัดขึ้นมาไม่ดีครับยังได้ครับเพื่อนตัก เสาสองครับตัดเข้าในแล้วยิงลูกนี้ต้องมงทิ้งครับแล้วจังหวะสุดท้ายรับเข้าซองครับ เล่นเร็วเลยครับ เกมที่แล้วเนี่ยใช้ผู้รักษาประตูมือสามครับสำหรับทางด้าน เอฟ ซี Power เกมนี้ใช้ผู้รักษาประตูมือสองครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งยังไม่อยู่ครับ หลอกสวยมากครับเพื่อนตัก ตัดเข้าในแล้วครับ ข้างหน้ามีแต่ดูแล้วฝากหนึ่งสองสามไปจังหวะนี้ ย้อนหลังครับ ดี สั้นๆครับเอก มองข้างหน้าแล้วชิปมาจังหวะนี้โมงเช็ดยังได้ครับเกียรติแล้วโดนซากิจากด้านหลังครับแม่ลูกนี้ชัดเจนครับฟรีคิก เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ชิปมาชันแหลบนิดนึงมงต่อแล้วจังหวะนี้เอ้ายิงเรียบร้อยครับ โอ้โหเกียรติอีกแล้วครับผู้รักษาประตู ยืน กุมหัวเลยครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหดูครับ โดนไปสองลูกแล้วครับบอลครับ ใครบอกว่า บางทีสถานการณ์สร้างวีรบุรุษคราวนี้ล่ะสร้างไม่ใช่วีรบุรุษแล้วครับ โอ้โห แล้วเป็นธนเกียรติอีกแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าเป็นประตูที่สองของตัวเองครับให้มาเกียรติ เกียรติตรงกลางมีครับเกียรติเน่งๆเอ้าโอ้โหลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เอฟ ซี Power น่าจะได้ครับประตูที่สามครับ
ต้นแม็กไม่ได้กดสกอร์
ตั้งเตะครับเล่นสั้นเลยครับ เอฟ ซี Power เต็มหลอกสวยครับ เปิดยาวขึ้นมาเอาไม่ผ่านแล้วครับดูแล้วเพื่อนตักดักได้ให้ไปที่ว่างสวยครับแล้ว จังหวะนี้ไม่ผ่านครับโอ้โหไปดักได้ครับ ซัดให้มาเอกตัดเข้าในครับขวามีครับป่าออกมาครับ เอฟ ซี Power เอ็มไปเองครับทางขวาลุยลูกนี้ที่บอลครับไม่ฟาวแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไปโดนเพื่อนตักออกครับอ้าวแล้วไปแย่งกันอีกครับ โอ้โหบอลออกไปนอกสนามยังไปเบียดกันอยู่เลย เออยังไงครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับดี กระโดดมาเอ็มลูกนี้ออกหรือยังครับออกไปแล้วครับแหม ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพื่อนตั๊ก หลบแล้วฝากมาตรงกลางลูกนี้โอ้โหดูครับพยายามไปบอกผู้ตัดสินไม่ได้ครับ ไปทิ้งออกข้างไปเลยครับเพื่อนตั๊ก ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับดี ยิงไกลครับแม่วันนี้สกัดทิ้ง เอาดูจังหวะสวนครับเอกให้ทางซ้ายครับช้าครับจังหวะนี้แล้วจะโดนสวนแล้วเพื่อนตักเปิดฉลับมาบอลยังไม่ออกครับเอ้า ออกครับแม่ เอกไม่เล่นครับจังหวะนี้เหมือนนึกว่าทีมตัวเองได้ครับไม่ยอมเล่นครับตัด เบียดกันอยู่แล้วยังเป็นทางอ้าวเอฟซีพาวเวอร์จับบอลให้ดีครับเอ็ม ขึ้นทางขวาครับเอ็มเปิดมาจังหวะนี้เกียรติเอาอีกแล้วต่อส้นมาเข้าขวาไปยิงก็ไหลมาเด้งเด้งเอกโอ้โหไม่ยอมยิงครับลูกนี้นี่โอกาสเปลืองครับ ให้ตามช่องมาสวยครับเปิดจังหวะเดียวเอาแล้วสวนกลับครับ เอาแล้วสวนกลับครับดูแล้ว เอฟ ซี Power โอ้โหยิงยัดทั้งบล็อกเลยครับจังหวะนี้ แล้วผู้ตัดสินน่าจะให้สัญญาณแล้วครับเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนใครครับ ผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับ โอ้ยเจ็บเข่าครับแม่นะสิเอก จะเปลี่ยนเอาจี๊ดลงมาครับตอนนี้ ลงมาครบสองคนแล้วครับจัดจี๊ดครับใครๆซักซีดครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับแหมเอาละตัวจี๊ดทั้งคู่สองคนลงมาตัวเล็กๆนี่วิ่งเร็วทั้งคู่ครับทั้งจัดทั้งจี๊ดครับเอาละจัดไหลมาจี๊ดจังหวะแรกเข้าขวาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ต้องชมสตาฟโค้ชครับแม่เปลี่ยนตัวลูกนี้ถือว่าถูกที่ถูกเวลาครับ โอ้โห แม่ต้องชมโค้ชตุ๋ยครับจังหวะนี้เปลี่ยนจี๊ดลงไปนี่จี๊ดจ๊าดเลยครับโอ้โหซัดลูกนี้เรียบร้อยครับเปิดทัชมานี่ จับบอลหลบสวยครับแล้วยิงขวาเต็มข้อเลยครับเรียบร้อยครับบอลเสียบตาข่าย เปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โหตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนตั๊ก เอาละดูว่าเพื่อนตั๊กวันนี้มากันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ โอ้โหเกียรติดูครับวันนี้เล่นด้วยความมั่นใจเลยครับเกียรติไปทิ้งเข้ามาจังหวะสอง ดีหมุนอีกทีนึงครับข้างหน้าเกียรติ โมงเตะแล้วไปเล่นต่อลูกนี้บอลสุดท้ายออกไปแล้วครับ ทุ่มเร็วทันทีครับ เตะลูกนี้ทิ้งขึ้นมาจังหวะสองอู้ย แม่ ไม่ให้ครับแม่ผู้ตัดสินก็ให้เล่นต่อไปเลยครับ บอลสุดท้ายเข้าต่อแล้วเปิดยาวเร็วเลยครับ เอส ซี Power ดูครับชิงถึงหน้าก่อนครับแล้วโอ้โหแกใจร้อน ไปไหนครับ โอ้ย
ห้าร้อยเนี่ย ห้าร้อยว่ามอไซค์ล่วงมาแล้วครับห้าร้อยป่ะมอไซค์ล่วงมาแล้วครับ
เอาบอลสำรองเล่นก่อนครับ โอ้ยเตะออกไป ไม่รู้ไปโดนอาม่าบ้านข้างหลังหรือเปล่าครับอ่า อาม่ากำลังดูการ์ตูนอยู่เลยครับ ส่งเซตมาไม่ถึงครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วให้บอลไม่ดีครับมาเป็นบอลทุ่มของ เอส ซี Power ครับ จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เปลี่ยนใครหรือยังไงครับจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูก็ได้นะครับอ่า
ไม่เป็นไรเล่นเถอะ
เอาแล้วมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ขวาไม่ถึงโอ้โหจี๊ด
เบิร์ไม่เครียดนะหน้าไม่เครียด น้อยสุดแล้วเนี่ย
ให้ทางซ้ายมาเพื่อนตัก ดูครับฉลับจังหวะสองกระดกแล้วเตะทิ้งขึ้นมาเอาแล้วจะสวนกลับแล้วเพื่อนตักทันหรือเปล่าโอ้โหจะดกคืนลูกนี้เอ็ม ต้องเตะทิ้งขึ้นมาครับมองอีกทีหนึ่ง จังหวะสองยังแหมไม่ทันครับ โอ้ลุยมาทางขวาครับเอ็มจ่ายลูกนี้ฉลับออกข้างยังได้พุ่งครับ เล่นเร็วเลยครับ เอฟ ซี Power เอาลุยมาหนึ่งสองแล้วคนที่สามโอ้โหแต่จังหวะสุดท้ายเพื่อนไม่ทันครับที
เป็นบ้านอนอีกอ่ะ หน้าจะบอกกล้าหน้าไอ้โบไปคน
มงมาตอนนี้เอาแล้วโอ้โหชนเสา ได้หรือเปล่าเพื่อนตักโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้แม่ใกล้เคียงสุดเลยครับ เอาแล้วโดนสวนครับทางซ้ายมาแล้วครับเกียรติแทงทางขวาจับไม่ดีอีกแล้วครับจี๊ดโอ้โหจี๊ดนี่ต้องบอกว่านอกจากจังหวะที่แรกที่ได้ประตูไปเนี่ย โอ้นอกนั้นนี่ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับลงมาเป็นตัวสำรองครับวันนี้ นำอยู่ สามศูนย์ ครับ เอฟ ซี Power ต่อสั้นๆครับเพื่อนตัก
เมื่อวานเซ็นไปห้าร้อยบาทนี่หว่าเฮียยังมียอดอยู่นี่หว่า
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับดูครับเพื่อนตักต่อบอลกันสั้นๆครับ เก็บได้หรือเปล่าครับ เอฟ ซี Power เอาเก็บได้ครับดูครับตอนนี้สวนกลับครับเกียรติ
เมื่อวานวานขาดเยอะเลยอ่ะ
เกียรติดึงอยู่แล้ว เอาปั๊มกันจังหวะสองเกียรติ เนี่ยเกียรติไม่ให้เพื่อนแล้วดูไปเล่นยากครับ โอ้เล่นบอลคนเดียวแบบนี้เสร็จครับเออลุมแย่งมัน เรียกว่า เออหมาป่าลุมเป็นฝูงเลยครับจังหวะนี้ เล่นสั้นครับเกียรติบี จะโดดออกมาทางซ้ายครับเอาครับสวยขึ้นมาครับ พลิกลูกนี้จี๊ดยังได้ครับ เอส ซี Power ทางขวามีขยับครับจี๊ดให้มาทางซ้ายล่าโอ้โหแม่จังหวะนี้ไม่ค่อยส่งครับไม่ดีครับ ปั๊มกันยังได้ครับเกียรติ เกียรติให้บอลมาแหมมันเบานิดนึงยังได้ครับจัด จัดดึงหลบแล้วให้ตรงกลางครับปล่อยไหลครับเกียรติล่าขวาสุดครับตีด โอ้โหแล้วดูให้บอลมันเสียอีกแล้วครับ เอ้าแล้วไม่ถึงครับเพื่อนตัก เอาแล้วปั๊มกันจังหวะนี้มาได้ครับทางขวาครับเพื่อนตัก มีสามคนยังไงครับจังหวะนี้เพื่อนตัดหลังไปแม่ให้ไม่ผ่านครับเอ็มมาแล้วสวนกลับครับ เอฟ ซี Power ที ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วฝ่าตรงกลางโอ้ยถึงครับโอ้โหแล้วมันแตกบอลลูกนี้มันพันแข้งพันขาตัวเองครับแม่จังหวะสุดท้าย โอ้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เอฟ ซี Power เล่นสั้นครับเกียรติเกียรติช้าครับเจอลุมสองออกไปได้ลงมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ไส้แตกครับแม่ยิงไปตรงๆตัวผู้สาประตูเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ยอมปัดออกครับแม่ดูเหมือน ถอยหลังหลบไปด้วยครับเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ยิงระยะต่อต่อครับ โอ้โหตอนนี้ประตูที่สี่ครับ มาจากทางด้านเกียรติอีกแล้วครับ โอ้เกียรตินี่แฮตทริกไปแล้วครับ สามประตูครับ ตีอีกหนึ่งครับ จัด จัด ให้ที่เกียรติครับข้างล่างยังไม่มีต้องคืนแล้วโอ้โหเอ็มยิงดีครับโดนสวนครับเพื่อตัก ลงเช็คมาทางขวาลูกนี้จะไปคืนเพื่อนอีกทีไม่มีครับ โอ้โหบีดูครับกล้าเล่นครับให้ผู้สาประตูออกทางขวาเอ็ม เอ็มปามาจังหวะเดียวเลยครับจัด มีเติมครับตีด โอ้โหคืนอีกทีลึกครับ ยังไปเก็บได้ครับล่าแต่จับบอลยาวอีกครับ แทงลูกนี้ไม่ทะลุโอ้โหเอ็มที่สุดเหยียดเลยครับเอ้าเปิดติด มีใหญ่กว่าเปิดชันแหละอีกทีหนึ่งแล้วยิงโอ้โห ว่านี่ถ้าตรงกรอบนี่น่าจะหายครับลูกนี้ ว่าดูตั้งให้ยิงเลยครับทางด้าน เอฟ ซี Power แล้วเคลียร์กันไม่ขาดครับ โอ้ทิ้งยาวไม่แม่นอีกแล้วครับอ่า ยังไม่ตรงเพื่อนครับ ตูมไต่ขึ้นมาเอาเพื่อตัก ดึงสวยครับหลบหนึ่งเราให้มาเอาจับยาวปั๊มบอลครับไม่ฟาวลูกนี้เกียรติเปิดไปขวาสุด จัด ไม่ยิงครับจะให้เกียรติแล้วเกียรติขาตายไปแล้วครับโอ้โห เออจังหวะนี้ไม่ยิงครับโอ้จะไปให้เพื่อนอีกทีครับ บอลทิ้งยาวมาไม่ผ่านครับมงทิ้งครับเอ็ม เอาแล้วเก็บมาได้ครับโอ้โหจะดูวิ่งตามเลยครับ เอฟ ซี Power เปิดลูกนี้ไม่ค่อยดีครับเอาโหแต่ถึงก่อนครับจี๊ดเกียรติ เกียรติให้ตรงกลางอ่ะจัดขวาเติมหรือเปล่าให้ตรงกลางดูครับทำที่หนึ่งสองกันล่ะ จัดเอ็มหลุดไปแล้วดูแล้วจังหวะนี้ไม่เปิดจังหวะสองให้มาแล้วไม่ถึงครับ เออไปทิ้งมาก็ออกข้างไปอีกครับจังหวะสุดท้ายเก็บไม่ได้ครับข้างหน้าตอนนี้เพื่อนตัก โดนบุกหนักเลยครับ โอ้โหเด้งๆแล้วแล้วจังหวะนี้เอ้าโดนแย่นี่ดึงยิงโอ้โหฉลับ ยังไม่ได้ครับโอ้โหฉลับออกหลังครับเป็นคอร์เนอร์คิกเท่านั้นครับ เกมนี่ดูครับตอนนี้นำสี่ศูนย์ครับแล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับชี้ไปเสาสองส่งทิ้งครับ เป็นเพื่อนตั๊กครับจะสวนกลับให้บอลกันดูครับเก็บไม่ได้ครับ ล็อกเข้าในมาตอนนี้ยังถึงครับ เอ็มยิงไกลแล้วโอ้ยคานครับจังหวะนี้บอลไม่ออกด้วยแล้ว ตกลงมาเอาปั๊มกันเองโอ้โหเพื่อนตั๊กงงข้างแล้ว เออจังหวะนี้มีเตะอัดกันเองครับ ยังได้ลูกทุ่มครับ เอฟ ซี Power เวลาอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับ ปัดเข้าในมาสวยจัดทะลุช่องลูกนี้เกียรติ เกียรติ เอ็มยิงครับทันแลบแล้วออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ดูลูกนี้ก็อ้าวฟาวครับจังหวะไปเปิดปุ่มครับ เอฟ ซี Power เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของทางด้านเพื่อนตั๊กครับ เวลาจริงหมดแล้วนะตอนนี้ครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ อ้าวแล้วดูครับเลี้ยงออกห้างไปเองครับจังหวะนี้แล้ว